มาเบิ่งหมู่เจ้า อีพ่อซื้อกุ้งที่เขาทอดไว้เนาะจ้ะ เป็นกองเป็นกองเป็นกองแนวนี้ ห้าโตจ้า จักบาทฮู้บ่ 100 หนึ่ง ส่ำตกโตละ 20 บาทพู้นตั๊ว มื้อนี้อีพ่อหลงก็มาโชว์ฝีมืออีกแล้วจ้า บ่แม่นต้มเป็ดเด้ มื้อนี้สิเป็นต้มไก่จ้า ไก่มื้อนี้ก็คือโตน้อยคักโตน้อยแน่แท้ ไก่แม่สาวบ่ อีพ่อว่าซื้อมา เห็นว่าโตน้อยแนวนี้ก็ 180 บาทพู้นเด้อ เพิ่นว่า ป๊าด คือสิมาแพงแท้ ไก่โตน้อยๆ หนึ่งก็ได้ ก็กล้าซื้อกินดอกเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ อยากก็อยากเนาะ โตน้อยปานใดก็ต้องซื้อเขากินคือเก่าตั๊ว เจ้าของบ่มีเนาะ เจ้าของเลี้ยงบ่เป็น แพงปานใดก็ต้องซื้อ ส่วนคนน้อยกับข้าวแลงมื้อนี้ก็ได้โจ๊กอีกแล้วจ้า อีแม่ก็จะปรับเปลี่ยนเนาะ เป็นโจ๊กเป็นปลาแหน่ ต้มเต้าหู้แหน่เนาะจ้า เปลี่ยนไปหลายๆ เมนู บ่แม่นเพิ่นบ่กินเด้ เพิ่นกินข้าวมื้อละสามคาบสี่คาบพู้นแหละนี่ ตอน 4 โมงก็ป้อนไปแล้วเด้ แล้วก็มาตอนอีพ่ออีแม่กินข้าวนี่ก็ช่วงทุ่มหนึ่งสิก็กินอีกรอบหนึ่งพู้นเด้ กินข้าวมื้อละสี่รอบ บัดนั้นก็ยังบ่อ้วนอยู่เนาะ แบมแบม ว้าย คนน้อยก็บ่อยู่ซื่อๆ แล้วอีพ่อก็จับใส่นี่แหละจ้า หัดย่างไปเลยเว้ย เอาอยู่บ่ บ่อยู่คือเก่าจ้า ปีนออกได้คือเก่าเนาะ โอ้ย คนน้อยคักอยู่ดอก ระหว่างถ่าอีพ่อหลงเฮ็ดกับข้าว อีแม่ก็สิมาป้อนข้าวป้อนน้ำคนน้อย ก็สิเอากุ้งให้เพิ่นกินนำเนาะจ้า ก็สิบี้ๆๆ ยำแหน่นะเนาะ <laughs> ย้านคนน้อยติดคอก็เลยยำให้เพิ่นนำ ก็กินดีอยู่เด้จ้า กินบ่ำเอาบ่ำเอา หมู่เจ้าว่าบ่ เวลาทุกมื้อนี้ผ่านไปเร็วๆ แป๊บๆ น้องแบมแบมเดือนหน้าก็สิปีหนึ่งละ เอ้า คือเร็วคักแน่แท้ เจ้าของจนจำความเจ็บปวดจนบ่ได้ เอ้า ไวแฮงไวคักไวแน่ เอาโลด ตอนไปคลอดน้องแบมแบมบ่ คลอดอยู่ผู้เดียวจ้า บ่มีผู้ใดคลอดนำจักคนมื้อนั้นเนาะ อีแม่ก็บ่ฮ้องจักแอะ หมอก็จนยอมรับเนาะ พยาบาลก็จนยอมรับ เจ็บปวดปานใดก็ถอนหายใจ หายใจเข้าหายใจออก เป่าปากอยู่นั่น ปวดแฮง แฮงสิคลอดแฮงปวดคักเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ ผู้ใดเคยคลอดลูกสิฮู้ดี คลอดนี่ว้าย แล้วนี่เว้ย โล่งคักเบาสบาย จักความเจ็บปวดอยู่ไส เห็นหน้าลูกนี่ โอ้ย ยิ้มเปื่อยๆ พู้นละ มา มา มากลับเข้ามาหากับข้าวกับปลาเฮา อีแม่ก็มีข้าวปุ้นที่เหลือๆ อยู่ ก็เลยว่าสิตำซั่วแซ่บๆ เบิ่งกันนา ใส่กับต้นหอม โอ้ย ส่งจวดจาดพู้นละ คิดอยากเนาะจ้า ปุ้นก็เหลือตั้งแต่มื้อตำถั่วนั่นแหละ ก็เลยว่ามันสิเน่าสิบูดเนาะ ก็เลยเอามาตำซั่วนี่แหละเว้ย ของมักของแซ่บจ้า หลังจากปรุงรสที่ตามใจชอบแล้วนะ มักแบบใดใส่แบบนั้น อีแม่ก็สิใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็คนคุเล่คุเล่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซิมเบิ่งแซ่บแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ ป๊าด เห็นว่าหน้าตาแนวนี้ก็แซ่บจวดจ้าดดีขนาดเด้อ หลังจากอีแม่ตำซั่วเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สุกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นไก่อ่อนสุกง่ายอยู่ดอก อีแม่ก็ใส่ผักลงไปเลย ก็คนคุเล่คุเล่ให้ผักสุกสักแป๊บหนึ่งเนาะจ๊ะ ก็ตักพร้อมเสิร์ฟเลย มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ก็ต้มไก่กับตำซั่วจ้า โอ้ย ต้มไก่ก็เป็นตาแซ่บคัก ไก่อ่อนๆ นะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำอีแม่ แล้วแล้วก็ตั้งพาข้าวลงตั๊วบาดนี้ โอ้ย แนวกินแนวอยากก็มีอยู่หลากหลายอย่างพู้นละ โอ้ย กุ้งอีพ่อซื้อมาบ่ อีแม่กินฮอดเปลือกพู้นละ เพราะว่าหยังว่าติ แพงคักแพงแน่เนาะ ตัวละ 20 บาทพู้น เปลือกก็บ่ทิ้งจ้า ก้ามมันก็บ่ทิ้งพู้นเด้ <laughs> โอ้ย กินมันเบิดเปลือกนั่นแหละ หมู่เจ้าว่าแพงบ่ ตัวละ 20 บาท